สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวเด่นรายวันในช่วงนี้ครับ ที่จุดตรวจร่วมประชารัฐบ้านด่านสิงขรหรือด่านตินเป็ด ถนนทางหลวงชนบทสายปค1039 หมู่ที่ 6 บ้านด่านสิงขรตำบลคลองวานอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เจ้าที่ควบคุมตัวแรงงานชาวเมียนมาจำนวน 29 คน เป็นชาย 16 คน หญิง 13 คน อายุระหว่าง 18-45 ปี พร้อมด้วยคนนำพาเป็นชาย 2 คน ไว้ในรถควบคุมตัวผู้ต้องหาเพื่อสอบสวนกระบวนการลักลอบเข้าเมืองโดยรอเจ้าที่สาธารณสุขมาตรวจสวอปเก็บตัวอย่างสารคัดหลั่งเพื่อตรวจหาเชื้อโควิด -19 สืบเนื่องจากเมื่อเวลา 4 นาฬิกาภายหลังจากการสืบทราบของชุดการข่าวว่ามีนายหน้ามารับแรงงานชาวเมียนมาที่บริเวณไร่สับปะรดทิปโก้ เจ้าที่จึงนำกำลังไปดักซุ่มบริเวณดังกล่าวจนกระทั่งมีรถเก๋ง1คันและรถยนต์กระบะติดหลังคาแครี่บอย2คันขับมารับแรงงานทั้งหมดขึ้นรถเจ้าที่จึงแสดงตัวเข้าจับกุมกระบวนการทั้งหมดขณะที่คนขับรถรายหนึ่งได้วิ่งหนีหลบไปในความมืด สอบสวนทราบว่าแรงงานทั้งหมดเป็นแรงงานชาวเมียนมา 29 คน เดินทางมาจากบ้านมูดอง ซึ่งอยู่ห่างจากชายแดนไทยเมียนมาประมาณ 3 กิโลเมตร เดินลัดเลาะเทือกเขาตะนาวศรีตามช่องทางธรรมชาติ ผ่านช่องวังตะเคียน หมู่ที่ 6 บ้านด่านสิงขรอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ มายังจุดนัดหมายที่ไร่สับปะรดทิปโก้ ใช้เวลาในการเดินทาง 3 ชั่วโมง เพื่อรอนายหน้ามารับ ซึ่งแรงงานต่างด้าวมาจากเมืองมะริดทวาย เมาะลำไย เสียค่าใช้จ่ายจำนวน 15,000 บาท เพื่อไปทำงานที่มหาชัยจังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งแรงงานพม่าส่วนใหญ่เคยทำงานที่โรงงานมาก่อน ก่อนที่จะมีการระบาดโควิด -19 จึงเดินทางกลับประเทศบ้านเกิด เมื่อสถานการณ์ดีขึ้นจึงตั้งใจจะกลับมาทำงานเช่นเดิม ที่บริเวณหน้าวัดซับเปิบใต้หมู่ที่ 8 ตำบลซับเปิบ อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ นายไพรัตน์ พริ้งประยูร นายกเทศมนตรีวังโป่ง เป็นประธานในพิธีเปิดศูนย์วิทยุรับแจ้งเหตุเจ็บป่วยฉุกเฉิน สมาคมอาสาสมัครร่วมกตัญญูเพชรบูรณ์ สาขาวังโป่ง ทั้งนี้ได้ดำเนินการตั้งผ้าป่าสามัคคี ในการจัดสร้างศูนย์วิทยุรับแจ้งเหตุเจ็บป่วยฉุกเฉิน สมาคมอาสาสมัครร่วมกตัญญูเพชรบูรณ์ สาขาวังโป่ง และจัดซื้อชุดอุปกรณ์ในการกู้ชีพผู้ป่วยฉุกเฉินโดยการได้รับความร่วมมือจากประชาชนและหลายภาคส่วนในการก่อสร้าง เพื่อสร้างเป็นศูนย์รับแจ้งเหตุเจ็บป่วยฉุกเฉินให้กับประชาชนได้เข้าถึงการปฐมพยาบาลในเบื้องต้น ก่อนนำส่งโรงพยาบาล เพื่อบริการส่งผู้ป่วยผู้ยากไร้ไม่มีรถในการเดินทางไปรักษาตัวยังโรงพยาบาลวังโป่งเพื่อซื้ออุปกรณ์กู้ชีพในการปฐมพยาบาลเบื้องต้นได้อย่างรวดเร็วและเหมาะสม ก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาล และเพื่อเป็นศูนย์รับบริจาคโลงศพและขอรับโลงศพสำหรับผู้ป่วยยากไร้โดยมีพระครูปริยพัชรานุสิทธิ์เจ้าคณะตำบลซับเปิบเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และทำพิธีเจิมป้าย หลังพระอาจารย์ทำพิธีเจิมป้ายเสร็จ บรรดาคอหวยและชาวบ้านต่างไม่พลาดที่จะส่องตัวเลข 669 ที่เขียนเป็นตัวเลขไทยที่พระอาจารย์เขียนเจิมเป็นตัวเลขสำหรับแจ้งเหตุฉุกเฉินต่างพากันใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายรูปส่งต่อทางโซเชียลกันอย่างคึกคักบางคนก็เดินหาแผงลอตเตอรี่เพื่อหาซื้อรางวัลและถือโอกาสในวันที่ 9 หรือ 9 แรกของปีทำการเสี่ยงโชคตามๆกัน
เฮ้ยไปช่วยกูตัดมะขามก่อนนะ
ท่านประธานสภาผ่านไปยังกระทรวงคมนาคม
ผู้สื่อข่าวรายงานความคืบหน้าจากการที่นายสุรชาติศรีบุษกรสสไก่สสพรรคพลังประชารัฐพิจิตรเขต
2 กิโลนะฮะ เนื่องจากผมได้ลงพื้นที่รับฟังความเห็นจากพี่น้องประชาชนที่เรียกร้อง อยากให้มีการพัฒนาเส้นทางคมนาคม
3 นำปัญหาความเดือดร้อนความต้องการของชาวบ้านอำเภอบึงนารางอำเภอโพทะเลอำเภอบางมูลนากอำเภอดงเจริญที่ต้องการให้พัฒนาเส้นทางคมนาคมเนื่องจากจังหวัดพิจิตรมีถนนทางหลวง
ที่เข้าสู่จังหวัดพิจิตร ร่วมกับแขวงทางหลวงพิจิตรเพราะว่าจังหวัดพิจิตรมีเส้นทางหลัก2 เส้นทาง คือทางหลวงหมายเลข 117และทางหลวงหมายเลข 11 ที่เป็นเส้นทางสำคัญเข้าสู่ภาคเหนือ
117และทางหลวง 11 ซึ่งเป็นเส้นทางขึ้นสู่ภาคเหนือขนาบอยู่ทางด้านทิศตะวันออกและทางทิศตะวันตก
โดยมีถนนหมายเลข 1067 สี่แยกโพธิ์งามอำเภอบึงนารางไปอำเภอโพธิ์ทะเลและอำเภอบางนาค
ดังนั้นจะเข้าสู่พื้นที่เศรษฐกิจของ4อำเภอดังกล่าว
และถนนหมายเลข
ต้องใช้เส้นทางทางหลวงหมายเลข
1069 ไปถึงอำเภอดงเจริญ เชื่อมต่อสายเอเชียทั้งสองเส้น
1067 จากสี่แยกโพไซงามและต้องใช้ทางหลวงหมายเลข
ซึ่งเป็นถนนที่มีขนาด2ช่องทางจราจร
1069 จากสี่แยกดงเจริญแต่ปรากฏว่าเส้นทางดังกล่าวนั้นเป็นแค่เพียงถนน2ช่องจราจรจากนั้นนายสุรชาติศรีบุษกร
แต่ปัจจุบันมีผู้ใช้งานถนนเส้นนี้จำนวนมาก ซึ่งมีโรงสีรับพืชผลทางการเกษตรนับ 10 แห่ง จึงให้
สสไก่สสพรรคพลังประชารัฐพิจิตรเขต 3 ได้นำเรื่องดังกล่าวเข้าอภิปรายในสภา
ทำให้ฤดูการเก็บเกี่ยวบนถนนเส้นทางนี้จึงเป็นเส้นทางสายหลัก ในการขนส่งสินค้าทางการเกษตร
โดยขอให้กระทรวงคมนาคมผลักดันงบประมาณ
มีแหล่งท่องเที่ยวสำคัญคือวัดหลวงพ่อเงินท่าน้ำ
โดยได้งบประมาณปี 64 ได้งบ 80 ล้านบาทให้ดำเนินการก่อสร้างขยายทางหลวงหมายเลข
และวัดหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน ซึ่งในแต่ละวันมีนักท่องเที่ยวไปกราบไหว้สักการะบูชาเป็นจำนวนมาก
1067จากทางหลวง 117 ช่วงสี่แยกโพไซงามอำเภอโพทะเลเป็นระยะทาง
รวมถึงมีโรงพยาบาล โรงเรียน ประจำแต่ละอำเภอตั้งอยู่ริมทางหลวง
3 กิโลเมตรมีเกาะกลางถนนและมีไฟส่องสว่างดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้ว
แต่ถนนกลับไม่เอื้ออำนวยในการสัญจรไปมาและเกิดอุบัติเหตุเป็นจำนวนมากครับท่านประธาน
นอกจากนี้โครงการที่ 2 ที่สสสุรชาติเรียกร้องให้ได้รับงบประมาณจากกรมทางหลวงซึ่งดำเนินการโครงการก่อสร้างทางหลวง
แต่ต้องขอขอบคุณแขวงทางหลวงพิจิตรและกรมทางหลวง ที่จัดสรรงบประมาณเริ่มต้นปีพ.
1067 สายบายพาสโพทะเลสี่แยกโพไซงามรวมระยะทางประมาณ
ศ. 2564 เป็นถนนสี่เลนความยาว
11 กิโลเมตรด้วยงบประมาณ 230 ล้านบาทซึ่งขณะนี้ได้มีผู้รับจ้างเรียบร้อยแล้วซึ่งอยู่ระหว่างการติดตามงบประมาณดังกล่าวสร้างความพึงพอใจให้กับผู้นำชุมชนและชาวบ้านเป็นอย่างมาก
3 กิโลเมตรงบประมาณ 80 ล้าน แต่ถนนหมายเลข 1067 และถนนหมายเลข 1069 ผ่าน4 อำเภอความยาว 55 กิโลเมตร จึงใคร่ขอความเมตตาให้จัดสรรงบประมาณต่อเนื่องทุกๆปี ปีละ 10 กิโล
พันตำรวจโทณัฐพจน์เทพมณีร้อยเวรสอบสวนสภ.เมืองปราจีนบุรีได้รับแจ้งจากหน่วยกู้ภัยสว่างบำเพ็ญธรรมสถานปราจีนบุรีว่ามีอุบัติเหตุรถยนต์กระบะชนกับรถจักรยานยนต์มีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวน2รายที่บริเวณใกล้เคียงสี่แยกบ้านถนนต่ำบนถนนสาย 33 ตัดใหม่หลังจากได้รับแจ้งจึงเดินทางไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุดังกล่าวเป็นจุดกลับรถใกล้เคียงกับสี่แยกไฟแดงบ้านถนนต่ำหมู่ที่ 6 ตำบลบ้านพระอำเภอเมืองปราจีนบุรีพบรถยนต์กระบะโตโยต้ารีโวสีขาวหมายเลขทะเบียน3 ทพคควาย 4944 กรุงเทพมหานครจอดอยู่ช่องทางขวาบริเวณด้านหน้ารถมีร่องรอยการชนได้รับความเสียหายมีนายธนเดชธรรมาอายุ 40 ปีชาวตำบลคลองหาดจังหวัดสระแก้วเป็นผู้ขับขี่ยืนรออยู่ในที่เกิดเหตุห่างออกไปประมาณ 5 เมตรพบรถจักรยานยนต์ Honda PCX สีแดงหมายเลขทะเบียน 1กไก่ดชดา 590 ฉะเชิงเทรามีร่องรอยการถูกชนท้ายล้มตะแคงอยู่ร่องกลางถนนใกล้กันพบผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นชายหนึ่งรายอยู่ในอาการเจ็บปวดบริเวณแผ่นหลังทราบชื่อคือนายวิทยาสุประเสริฐอายุ 24 ปีและผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นหญิงอีกหนึ่งรายบาดแผลแตกที่บริเวณศีรษะชื่อนางสาววานิสรามีชัยอายุ 26 ปีอาสาสมัครกู้ภัยให้การปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลทั้งสองรายซึ่งทางเจ้าหน้าที่จะทำการสอบสวนทั้งสองฝ่ายอย่างละเอียดอีกครั้งต่อไป เจ้าหน้าที่ชุดป้องกันปราบปรามอบายมุขตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาจู่โจมเข้าปิดล้อมตรวจค้นบริเวณป่าหมู่ที่ 3 ตำบลควนลัง อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาหลังจากได้รับรายงานว่ามีการลักลอบเล่นการพนันโปปันในลักษณะบ่อนวิ่งขณะเจ้าที่จับกุมนักพนันที่กำลังนั่งล้อมวงเล่นการพนันอยู่ภายในบ่อนซึ่งทำเป็นเพิงพักชั่วคราวกันแดดกันฝนนับ10คนเห็นเจ้าหน้าที่และวงแตกวิ่งหนีกระเจิงไปกันคนละทิศคนละทางในป่าบางคนพยายามขึ้นคร่อมรถจักรยานยนต์ขับหนีแต่ไม่ทันรถล้มยอมทิ้งไว้ในป่าและเจ้าหน้าที่สามารถวิ่งตามจับกุมได้6คนเป็นชาย2คนหญิง4คนนอกจากนี้ยังตรวจยึดอุปกรณ์การเล่นการพนันโปปันโต๊ะเก้าอี้เงินสดจำนวนหนึ่งส่วนเจ้ามือสามารถวิ่งหลบหนีไปได้นอกจากนี้ในบริเวณใกล้เคียงยังพบร่องรอยการเปิดการเล่นการพนันอีกหนึ่งจุดซึ่งมีร่องรอยของการเก็บกวาดขยะใส่ถุงดำและย้ายมาเปิดเล่นณจุดนี้แทนเจ้าที่จึงได้นำตัวทั้ง6คนส่งสภ.หาดใหญ่ดำเนินคดีในข้อหาร่วมกันลักลอบเล่นการพนันโปปั่นเอาทรัพย์สินกันโดยไม่ได้รับอนุญาต กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีโดยพันเอกอุทัยนินเนตรผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 21 และคุณสิริกัญญานินเนตรประธานสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากรมทหารพรานที่ 21 จัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติปี 2565 ออนไลน์ถ่ายทอดด้วยโปรแกรม Zoom เพื่อมอบเป็นของขวัญของกองทัพบกให้กับเด็กๆตามบ้านพักของหน่วยและดำเนินการในรูปแบบของการนำเสนองานวันเด็กแบบไลฟ์สดทางออนไลน์ผ่านทางช่องทาง Facebook Fanpage กรมทหารพรานที่ 21 ค่าย42รักเมืองเลยซึ่งเป็นช่องทางหลักในการร่วมกิจกรรมต่างๆโดยน้องๆสามารถเข้าชมกิจกรรมของงานแชทตอบคำถามเพื่อรับของขวัญซึ่งได้รับการสนับสนุนจากหลายๆภาคส่วนที่มีผู้ใหญ่ใจดีมอบน้ำใจให้เหล่าซูเปอร์ฮีโร่นำทีมโดยแบทแมนเป็นสัญลักษณ์ของกรมทหารพรานที่ 21 ร่วมกับไอรอนแมนและซูเปอร์แมนพากันบุกกรมทหารพรานที่ 21 นำของขวัญใส่กล่องบรรทุกท้ายรถมอเตอร์ไซค์ขับบนถนนออกนำแจกจ่ายเป็นของขวัญให้กับเด็กๆถึงบ้านและส่งมอบความสุขให้กับเด็กๆตามแนวชายแดนแม่น้ำโขงของขวัญของรางวัลมากมายบริการส่งทั่วประเทศเพื่อสร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้กับเด็กๆภายในวันเด็กแห่งชาติในปีนี้ และนี่ก็คือข่าวเด่นรายวันในช่วงนี้ครับ